อ่ะ ออกอากาศแล้ว วันนี้ก็จะมีเรื่องให้เล่า ก็คืออ่านเว็บไปเรื่อยๆเนี่ย เจอเว็บไซต์ Game Murder New เนี่ย ก็หาเกมฟรีเล่นไปเรื่อยนะ วันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีแจกเกมของค่าย Direct เกมไอ้ Wasteland ภาคหนึ่งที่เป็น The Original Classic อะไรเนี่ย นะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้เข้าไปสมัครที่เว็บไซต์เขาเนี่ย แต่ว่าเว็บไซต์เขาเป็นภาษาเกาหลี ไม่รู้จะสามารถทำได้ป่ะ แต่เขามีวงๆให้เราทำตามนะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบในการทำตามให้ดู เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนบางคนเนี่ย กดแล้ว ทำไม่เป็น เพราะมันเป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก เริ่มต้นก็เข้าจากเว็บไซต์ ไอ้ เกมเมอร์เดอร์นิว ดอท คอม เนี่ย ซึ่ง ซึ่งทำลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วล่ะ ทำลิงก์ไว้ด้านล่างให้กดกันแล้วเนี่ย ก็ให้เครดิตเขา เพราะว่าเราไปอ่านเขามา เสร็จแล้วที่ ที่ทำให้ดูเพราะว่า เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนอ่านแล้วทำไม่ได้ เยอะ ก็เลยเดี๋ยวลองทำตามพร้อมกัน เริ่มต้นพอเข้าหน้าเว็บเขาแล้วเนี่ย ก็เขาบอกว่าให้เรากดสมัครที่เว็บไซต์ กดตรงนี้ เนี่ยวิธีการรับให้เราทำการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ตรงนี้ direct ก็กด นะ ก็คือ ก็เคยทำครั้งแรกเหมือนกัน เขา เขาบอกว่าให้เราติ๊กถูก ติ๊กถูกนะ ในแต่คู่มือเขาเนี่ย เขาบอกว่าให้เราติ๊กถูกสองอัน เสร็จแล้ว อ่า ตรงเนี้ยบรรทัดแรกเนี่ย ใส่อีเมล ใส่ password password again แล้วก็ username นะ ก็ตัวนี้คืออีเมล อีเมล อีเมลนะ ใส่อีเมล ใส่อีเมลก่อน ใส่อีเมล ตรงนี้ โอ้ มันมีเลือกด้วยอ่ะ แต่ แต่เราไม่เลือก เราใส่อีเมลไปเลยแล้วกันนะ นะ ใส่อีเมลไปเลย แล้วเหมือนกับว่าต้องกดเช็คด้วยนะ กดเช็คใช่ไหม กดเช็คว่าถูกไม่ถูก อ่ะ เดี๋ยวขอปลดล็อกสคริปต์ให้เป็นออกก่อน ถ้าคิดล็อกสคริปต์เอาไว้เพิ่ม หรือการทำงานในเว็บไซต์มันอาจจะรวน อ่า นะ เดี๋ยวปลดสคริปต์แป๊บนึง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ใส่อีเมล แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็น password นะ pass น่าจะเป็นคำว่า password อ่า ใส่ password password เลยดีเนาะ โอเค ตัวนี้ก็ได้ หกถึงแปด หกถึงสิบแปด ตรงนี้บอกให้ใส่ชื่อ นะ กดเช็ค อ่า ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก น่าจะแปลว่า น่าจะแปลว่า น่าจะแปลว่าได้ละ นะ เขาบอกว่าปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เสร็จแล้วให้มากดตรงสีส้มด้านล่างนี้ ตึ้ง เดี๋ยวนะ บอกแล้ว ตึ๊ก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  แล้วก็มากดสีส้มเลย อ่ะ กดสีส้มตามเขา แล้วกดตามเขา ตึ้ง ได้เปล่าไม่รู้ อ่านไม่ออก แต่ขอดูก่อนว่าสำเร็จไหม อ่ามาแล้ว ชื่อมันจะมาขึ้นข้างบนนะ ดึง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 ข้างบนเนี่ย นะชื่อจะขึ้นตรงนี้นะเห็นก็บอกวงกลมแดงๆไว้สังเกตดูว่าชื่อเราขึ้นตรงนี้แล้วแปลว่าเรียบร้อยแล้วนะ พอชื่อขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามากดหัวข้อตรงขาวๆนี่ นี่ชื่อขึ้นเนี่ยให้เรามากดหัวข้อตรงขาวๆในหัวข้ออยู่ไหนให้กดตรงนี้ก่อนให้กดที่ตัวชื่อเราก่อนนะ ให้กดที่ตัวชื่อเราก่อนนะเสร็จแล้วให้มากดตรงขาวๆนี้นะสังเกตจากตัวอย่างนะ จะมีเข้ามา เอ้าไม่เห็นมีอะไรมาเลย สมัครแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมสมัครแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมของเขา ทำไมของเขาสมัครแล้วเขามีวะแต่ทำไมของเราสมัครแล้วไม่มี กดที่ปุ่มทั้งทั้งสองปุ่มปุ่มสีส้ม นะจากนั้นให้เราคลิกที่เปียงหน้าหน้านี้ชื่อเรา คลิกที่ปุ่มตามภาพเอ้ยยะ ของเขาสมัครเราได้ว่ะ แต่ทำไมของเราสมัครระบบวะเนี่ยหรือว่าคีย์หมด คีย์หมดอีกแล้ววะเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นได้เลยเกม สมัครแล้วไม่เห็นได้เกมเลยไหนอะ สวยละ สวยแล้วครับสมัครแล้วไม่เห็นได้เกมเลย แสดงว่ามันหมดอายุไปแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอดูอายุก่อนนะเขาเขาตั้งแต่วันไหนเนี่ย ตั้งแต่วันไหนเนี่ยทำไมสมัครแล้วไม่ได้คีย์ล่ะ ก็สมัครแล้วนี่สมัครตรงปิ้งพอสมัครเข้าเสร็จให้กดที่ชื่อเราปั๊บตรงนี้ แล้วก็มาหัวข้อไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ยสี่เหลี่ยมๆเนี่ยกดชื่อปั๊บมาหัวข้อสี่เหลี่ยม หัวข้อแรกปั๊บปั๊บก็จะเห็น message เข้ามา วันที่สิบแปดเดือนสิบเมื่อวานนี้อ่ะ แต่ทำไมสมัครวันนี้แล้วไม่มีเนี่ยก็กดที่ชื่อเราตึ้ง แล้วก็มาไอ้ที่หัวข้อเหลี่ยมๆตรงนี้ปึ๊บแล้วก็อันแรกปึ๊บไม่มี message หรือว่าต้องตอบเมลก่อน เพื่อความถูกต้องเราเข้า Gmail เราเพื่อยืนยันว่า ต้องยืนยันตัวตนจากอีเมลหรือเปล่าแต่ว่าไม่เห็นมี message เข้ามาเลย ขอดูกันสิ อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ฮาก็ได้นะเพราะว่าครั้งแรกสดเหมือนกัน เอ๋แต่ที่เขาลงเขาบอกเขาได้เมื่อวาน เราทำวันนี้มันก็น่าจะได้แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะคีย์หมดนะ มาเอาไม่มี ที่สำคัญคือไม่เห็นจะมี message มาจากเว็บตะกี้นี่เลย ก็ไม่มีนี่ message ยืนยันตัวตนตอนสมัครก็ไม่มีนี่ ไม่มีนี่ เขาลองดูจากหัวข้อหลายๆหัวข้อนะ ไม่มีนะ ไม่มีอีเมลจากทางผู้ผลิตส่งมาเลยอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มี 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 แล้วก็ไม่มีเกมด้วย ทำไมสมัครแล้วไม่ได้เกมล่ะ เห็นเขาบอกว่าสมัครแค่เว็บไซต์เกาหลีแค่นี้ก็จะมีเกมส่งมาแล้วนี่ ส่งมาตรงเนี้ย แล้วกดแล้วก็รับคีย์อ่ะ แล้วทำไมไม่มีคีย์ล่ะ หรือว่าคีย์หมด หรือว่ามันแจกแค่วันเดียว สวยแล้ว วันนี้มันสิบเก้าเดือนสิบ ปีสองศูนย์หนึ่งสี่ แต่ว่าใน ที่เขาลงเนี่ยเขาบอกเขาลงวันที่สิบแปดเดือนสิบ ปีสองศูนย์หนึ่งสี่ หรือมันแจกแค่วันเดียววะเนี่ย สวยแล้ว อดได้เกมฟรีเลย เพราะเมื่อวานไม่อยู่ก็เลยไม่ได้เช็คข่าว เพิ่งมาดูวันนี้ปรากฏว่าอดแดก <sighs> สรุปว่าทำเนี่ยทำไมไม่ได้อ่ะ แล้วบอกว่าคลิกแล้วไม่มีให้เลือกตอบแบบคุณ แสดงว่าเป็นเหมือนกันเลย เป็นเหมือนกันเลย โดนหลอก โดนหลอก เป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าอาจจะแจกคีย์แค่วันเดียวหรือไม่ก็จนกว่าคีย์จะหมด แต่เผอิญว่าคนสมัครเยอะจนคีย์มันหมดไปแล้ว ก็เป็นได้ สรุปว่า ข่าวนี้เฟลเลย ไม่ได้จริง โอเค ก็เศร้าไป อ่ะ โอ้สากดมาดู นึกว่าจะได้ของฟรี อ่ะเราขอดูข่าวอื่นซิมีข่าวอะไรบ้างอีก เซ็งไหมอ่ะ เฟลอ่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ เมื่อวานเนี่ย เพเดแจกฟรี ใช่ปะ วันที่สิบหก เพเดแจกฟรี เอ้ยมันหลายวันแล้วนี่ แล้วก็มีเกมให้ทดลองเล่นใน Steam หลายเกม อ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เออ แต่ที่จะบอกว่าตอนเนี้ย วันเนี้ยของเว็บไซต์มนุษย์เขียวอ่ะ ไอ้ Green Man Gaming อ่ะ เขากลับมาแจกคีย์แล้วนะ คีย์ของไอ้ตัว ไอ้ X-COM นะ กลับมาแจกแล้ว ของ Playfive อะนะ ก็ ของ Green Man ใช่ไหม แล้วถ้าใครเป็นสมาชิกของ Playfive เขาเนี่ย Playfive อ่ะ Play แล้วก็ F I R E ป่ะ น่าจะเป็น Playfive อาจจะช้าๆหนึ่งๆเถิดๆหน่อย เพราะว่า Firefox กินสเปคเยอะมากเขาบอก นะ นี่ไง Play Five อ่ะไหนๆก็พูดแล้ว อันนั้นมัน fail แต่ว่าจะเอาพูดที่ไม่ fail จะบอกว่าตอนเนี้ยในของ Play Five ที่เราเป็นที่เราสมัครเว็บไซต์ของ G-Man Gaming อ่ะ แล้วจะมีในส่วนที่เราสมัครสมาชิกของ Play Five เนี่ย อ่า ในส่วนของที่มันที่เขาแจกเกม X COM ที่คีย์หมดไปแล้วเนี่ย ที่ไปโหวตที่ไปส่งผลโหวตเนี่ย เราได้เกม X ไฟว์ Enemy Unknown แล้วก็ได้ส่วนลด A A X XCOM Enemy อะไรเนี่ย ภาคใหม่ของเขาเนี่ย อะไรไว้ Meeting เลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอ่านยังไงไม่รู้ อ่ะที่ที่เคยรับแล้วคีย์มันหมดอ่ะ ตอนเนี้ย ถ้าพอในไทยอ่ะ เฉพาะวันนี้นะ ที่ลองนะวันที่สิบเก้าเดือนสิบปีสองศูนย์หนึ่งสี่อ่ะ คีย์มาแล้ว อืม คีย์มาแล้ว ใครที่เคยไปขอคีย์แล้วคีย์หมดอ่ะ ให้รีบไป รับด่วน เพราะตอนนี้คีย์มาแล้ว ก็คือ ไปไปกดผลโหวตที่อันนี้ก่อน เว็บไซต์นี้ก่อน ก็กดคลิกไปเนี่ย มันจะมีให้เราสมัครสมาชิกจากเว็บไซต์ไอ้คอมอะไรนะ คอมพิวเตอร์อะไรวิดีโอเกมอะไรเขาเนี่ย ก็เข้าไปสมัครของเขาก่อน พอสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์เขาเนี่ย แล้วก็โหวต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 จนครบอ่ะ พอโหวตจนครบเสร็จปุ๊บทำตามขั้นตอนนะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มากดใส่อีเมล ชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อของ ไอ ดี เรา แล้วก็ password แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็กดคำว่าเนี่ยไอ้ claim free game เนี่ย คือรับคีย์เนี่ย พอกดปั๊บ เขาก็จะส่งคีย์ของเกม X COM Enemy Unknown มาให้ในเว็บไซต์เรา นะ วันเนี้ยเพิ่งลองไปตะกี้นี่เอง ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเวลาหกโมงเย็น หกโมงเย็นสิบห้านาที วันที่สิบเก้าเดือนตุลาคมปีสองศูนย์หนึ่งสี่ ประเทศไทยอะนะ กรุงเทพ ก็ได้คีย์มาแล้ว นะ แล้วก็ทำอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย จากเว็บไซต์มนุษย์เขียวอะนะ ก็โหวตโหวตโหวตเสร็จแล้วก็พิมพ์หน้าเนี่ย เคลมไป เดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะไปแปะเอาไว้ในใต้ YouTube ข้างล่างให้ละกัน เผื่อใครอยากจะสมัครก็สมัคร ก็พอดีข่าวแรกมันเฟลก็เลยเล่าข่าวนี้ให้ฟัง ก็ก็พอพอเราส่งอีเมลไปปุ๊บเขาก็จะส่งคีย์กลับมาให้ในอีเมล ก็เอาคีย์ไป active ใน Steam นี่ไงเนี่ย เนี่ยของเนี่ยไอ้ Helpdesk Helpdesk เขาส่งมาคือทาง support เขาส่งมาคือเนี่ย your X COM Enemy Game Key เขาก็ส่งคีย์ตรงนี้มาให้เรา แต่ตอนแรกเราต้องต้องกดเคลมอีเมลเข้าไปก่อนนะเขาส่งกันเราส่งเพื่อที่จะรับรับไปโหวตเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งเพื่อจะลองขอรับคีย์อ่ะ แล้วเขาจะส่งอีก แล้วเราเข้ามาเปิดอีเมลนี่ซ้ำอีกทีนึง นะ แล้วเขาก็จะส่งตัวเนี่ยเราก็มากดตรงเนี้ยซ้ำอีกทีนึง นะเขาถามว่าจะ you redeem your free game ไหม แล้วก็กดคลิกตรงเนี้ยซ้ำอีกทีนึง จึ้งเข้าไปคลิกตรงเนี้ย จึ้ง พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลซ้ำมาอีกหนึ่งอีเมล เป็นอีเมลบอกคีย์ ก็เอาคีย์ไป active ใน Steam ก็จะได้นี่นะเนี่ยจะได้คีย์ตรงนี้มา แต่แต่ไม่กดเข้าไปดูเพราะเดี๋ยวเห็นคีย์ แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใน Steam ว่ามันได้คีย์จริงไหม นะจะเปิด Steam ให้ดูใน Steam ก็จะได้เกมนี้มาในคลัง ก็เอาคีย์นะ พอได้คีย์มาก่อนอ่ะ เอ๊ะวันนี้ไม่ได้ restart เครื่องเครื่องอืดอืด มันก็จะได้ key มา พอได้ key มาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเข้ามาทำการกดคำว่าเกมแล้วกดคำว่าเปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam แล้วก็เอา key มาใส่พอกด next next ไปนะ เราก็จะได้เกมนี้มา นี่ นี่เกมนี้เลย X-COM Enemy Unknown มา ฟรีๆเลย ซึ่งเกมเนี้ยประมาณ สิบ สิบเอ็ดกิกได้มั้ง นะ เห็นกันนะ นะ อันนี้คือไม่ได้ซื้อนะ ได้จากไอเว็บไซต์มนุษย์เขียวไอ้กิมแมนเกมมิ่งเขาแจกมา คนที่ไปโหวตรอบแรกแล้วได้ไม่ได้ key อ่ะหรือ key หมดอ่ะ ตอนนี้ key ชุดใหม่มาแล้วนะ แต่ไม่รู้จะอีกนานเมื่อไหร่จะหมด แต่ในประเทศไทยตอนนี้รีบไปเอา key เอาได้ฟรีนะ อันนี้คือได้จริงๆนะก็วันนี้ก็มีเรื่องเล่าแค่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวส่วนลิงก์ลิงก์โหวตเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ข้างล่างให้นะ ใครที่ยังไปไม่ทันรอบแรกก็รีบไปเอา key ซะ ส่วนวิธีจริงๆแล้วนะเว็บไซต์อื่นๆเขาก็บอกแล้วแหละแต่ว่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า key เอาได้แล้วไอ้ส่วน key X-COM Enemy Unknown เนี่ยนะจากเว็บไซต์เอที่เขาอะไร ที่เขาไปให้ไปโหวตประจำปีอ่ะนะ Game of the Year เนี่ยอ่า key มาแล้วจะบอกว่า key มาแล้ว แล้วก็ได้อีเมลจริงนี่ส่งมาอีเมลจริงๆนี่เห็นไหมเขาส่งมาจริงๆที่อีเมล ได้ key แล้วก็เอามา active แล้วก็ได้จริงๆนะจากเว็บไซต์มนุษย์เขียวนะ ผลโหวตของอะไรเนี่ยไอ้จอยสติ๊กเขาเนี่ย เนี่ยไอ้ของผลโหวตอันเนี้ยไอ้ Golden Joystick Award เขาเนี่ยของ Game and Gaming อ่ะ ใครไม่โหวตรีบไปโหวตซะแล้วก็รับ key นะมากดกรอกรับ key ตรงนี้ซะส่งอีเมลจริงแล้วนะไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ key ไม่รู้ด้วย นะได้ได้จริงๆใครยังไม่ได้ก็รีบไปนะเดี๋ยวจะจะส่งแปะแปะก๊อปลิงก์ไว้ให้ ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเล่นเกมต่อละ